หลังพร้อมกันผมมั่นใจเมื่อสักครู่ท่านถามท่านจะพูดคำเดียวว่า
ว่า
ช็อตใช่ไหมไม่ช็อตครับปลอดภัยครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านแอบกระซิบถามทีมงาน แตะได้ใช่ไหม
ได้ใช่ไหมเอานะครับตอนนี้ทุกท่านครับเราจะนับถอยหลังกับการสัมผัสกับ LED ทูบีนัมเบอร์วัน ในครั้งนี้หากทุกท่านพร้อมแล้วเราจะนับถอยหลังพร้อมกันทุกท่านช่วยกันนับนะครับที่ 5 4 3 2 1 ขอเชิญตาได้เลยครับ และในขณะนี้กับ To Be Number One Dancer Sign ระดับจังหวัดนครสวรรค์ ได้แสดงพลังอย่างยิ่งใหญ่ครับ และขอเชิญทุกท่านบริเวณด้านหน้าเลยครับเพื่อบันทึกภาพร่วมกันในครั้งนี้ครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ ซึ่งการประกวด To Be Number One Dancer Sign ระดับจังหวัดนครสวรรค์ของเราในครั้งนี้สนับสนุนงบประมาณโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โดยท่านสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และก็รวมถึงในวันนี้ยังมีหลายๆภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นท่านจักรวุฒิจุฬาสงฆ์ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ครับได้มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้และก็รวมถึงนะครับท่านกนกนมหุตนะครับท่านผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่
ค่ะ
11และท่านวรรณศรีนมหุตและรวมถึงส่วนราชการทุกท่านเลยแหละครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ก็ต้องกล่าวขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยที่ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพเด็กนครสวรรค์นะคะ ร่วมกันสนับสนุนโครงการดีๆในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ขออนุญาตให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เก็บภาพความสวยงามสักครู่เดียวครับ นี่คือความน่าประทับใจครับที่มาอยู่ร่วมกันในวันนี้และขอเสียงปรบมือจากทุกท่านให้กับทุกท่านบนเวทีหน่อยแล้
เย้
ว และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจเอกนะครับสมศักดิ์ จันทพิงค์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้กล่าวให้กำลังใจครับกับทีมผู้เข้าร่วมการแข่งขันกับ To Be Number One Dancer Sign นะครับระดับจังหวัดนครสวรรค์และรวมถึงได้พูดถึงการสนับสนุนงบประมาณวัตถุประสงค์ท่านเจตนาท่านแบบไหนอย่างไรวันนี้เราจะให้ท่านได้พูดคุยกันครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ให้ท่านได้แบบนั่งแบบชิลๆ relax เหมือนสวนหน้าบ้าน ร่วมพูดคุยกับนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ลูกๆหลานๆทุกๆคนนะคะ
ฉะนั้นทุกท่านครับนี่คือหนึ่งในดาว TikTok ของเราด้วยนะครับ
อยากจะบอกว่าดิฉันเป็นหนึ่งใน FC ท่าน
ติดตามตลอด
ติดตามทุกตอนไม่ว่าท่านจะไปเยี่ยมเยียนประชาชนชาวบ้าน หรือว่าจะแบบร่วมนั่งพูดคุยปราศัย เพิ่มอรรถรสในการรับฟังได้ดีมากๆ
ฉะนั้นทุกท่านครับส่งเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับท่านสมศักดิ์จันทพิงค์หน่อยแล้ว
เย้
ไม่ลุกแล้วนะ นั่งแล้วไม่ลุกแล้ว ก็พอดี ต้องขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายแพทย์สาธารณสุข ท่านหัวหน้าส่วนราชการทีมงานแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน พอดีมาช้านิดนึงพอดีเมื่อเช้าไปร่วมงานที่ อำเภอแม่เปิลเนาะไปที่อำเภอแม่เปิลเขามีงานประเพณีเช่นเดียวกันนะเป็นงานประเพณีเรื่องของการเผาเทียนนะเขาใช้คำว่าเผาเทียนเนาะ บุญเผาเทียน ประมาณนี้เผาเทียนโฮมหรืออะไรสักอย่างนะ ก็เป็นช่วงเข้าพรรษานะเป็นประเพณีงานเข้าพรรษาแล้วก็เลยไปดูน้ำดูท่า ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวก็เลยมาสาย ก็เลยมาไม่ทันพวกหนูๆเด็กเล็กๆเนาะ เห็นว่าได้แสดงกิจกรรมกันออกมาเต้นกันมีความน่ารักน่าเอ็นดูมาก ก็ยังเสียดาย แต่ก็ยังมาทันเนาะ มาทันอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นท้ายๆอ่ะ <laughs> ที่เขาบอกว่า อุ๊ยพระเจ้าอะไรเงี้ย <laughs> เวลาออกมานะก็เป็นรุ่นที่รุ่นราวคราวเดียวกันเห็นว่า60กว่าใช่ไหม60กว่าแล้วผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าท่านนายแพทย์สทจจะทำกันขนาดนี้นะ <laughs> เอารุ่นนี้ออกมาพอไปเห็นบอกเอารุ่นเดียวกันกำลังเต้นอยู่อะไรประมาณนั้นนะสิ่งที่ทำไม่ได้ สิ่งที่คนคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ก็เกิดขึ้นแล้วบนเวทีนี้นะ โดยรุ่น60ปีขึ้นไปใช่ไหมเมื่อสักครู่ สงสารกรรมการมากเลยเห็นจ้องกันตาเขม็งเลยมือถือปากกาอยู่เนี่ยผมไม่เห็นจดแต้มจดคะแนนอะไรกันเลยนะ มองดูรุ่น60กว่าปีที่ออกมาเต้นเนี่ย บางจังหวะก็บอกอุ๊ยอุ๊ยอะไรเงี้ยนะคณะกรรมการอ่ะแต่ไม่เห็นให้คะแนนสงสัยจะเป็นห่วงเป็นใยว่าจะล้มหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ก็ มันไม่ใช่เพียงการมาแข่งขันกันอย่างเดียวกิจกรรมลักษณะนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นการมาแข่งขันอย่างเดียวเมื่อกี้นายแพทย์สาธารณสุขนั่งคุยกันนายแพทย์สาธารณสุขก็บอกว่าไม่ได้เน้นผลลัพธ์ในเรื่องของการแข่งขันเท่าใดนัก เน้นการที่จะทำอย่างไรให้มีส่วนร่วมมากๆที่สุดทั่วถึงกันทั้งจังหวัดผมว่าอันนี้นะเป็นเป้าหมายสำคัญนะในการที่ต้องการให้มีส่วนร่วมกันมากๆคนมาร่วมกิจกรรมสามารถมีความเท่าเทียมในการที่จะเข้าร่วมมีศักยภาพก็เอามาแสดงกัน แข่งขันกันแล้วแพ้ชนะไม่เป็นไรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่าเรามาประเมินตัวเองแต่ผู้ชนะ ก็มีหน้าที่ที่ต้องไปแข่งขันต่อเห็นว่ารุ่นหนึ่งไป2ทีมใช่ไหม1รุ่นต่อ2ทีมเอาไปแข่งขันกันในระดับภาค